ครับสวัสดีครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้มาพบกับคุณครูเกรียงนะครับชยพล กมขุนทด นะครับ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นะครับ วันนี้นะครับหัวข้อที่เราจะมาเรียนวันนี้ก็คือ ความเหมือนและความแตกต่าง นะครับคุณครูก็ได้ให้ใบงานไปแล้ว นะครับ เรามาดูกันนะครับความเหมือนและความแตกต่างเป็นยังไง นะครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับก็คือ การเปรียบเทียบความเหมือนนะครับและ 2 การเปรียบเทียบความแตกต่าง นะครับ มาดู ความเหมือนและความแตกต่างนะครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง นะครับสิ่งของมาชิ้นหนึ่งนะครับนักเรียนอาจจะ ได้มาโรงเรียนเกือบทุกวันนะครับ ก็คือเหรียญนั่นเอง นะครับ เหรียญนะครับครูจะมีเหรียญทั้งหมด3เหรียญ นะครับ มีเหรียญอะไรบ้างที่ต่างกัน นะครับนักเรียนเคยสังเกตไหมเหรียญ สตางค์เรามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็คือมีเหรียญบาทเหรียญ2 บาท เหรียญ5 บาท เหรียญ10 บาท ใช่ไหมครับ นายกตัวอย่างเดี๋ยวครูจะเอาเหรียญบาทและเหรียญ5 บาท และเหรียญ10นะครับ มาให้นักเรียนเปรียบเทียบกันดู นะครับลองสังเกตดูซินักเรียนเคยสังเกตไหมว่าเหรียญทั้งเหรียญบาทเหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาท มันมีอะไรบ้างที่เหมือนกัน และต่างกัน เดี๋ยวมาดูกันเลย มาดู นะครับ เหรียญบาทเหรียญ5 บาทเหรียญ10นะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คือสีเหมือนกันมีรูปในหลวงเหมือนกัน นะครับ มีวงสีขาววงสีเงิน นะครับเหรียญ10นี่ก็จะมีวงสีเงินเหมือนกัน แล้วก็มีรูปในหลวงเหมือนกัน นะครับ สำหรับในหลวงนะครับก็จะ ปีที่ผลิตก็จะผลิตตาม รัชกาลปัจจุบันนะครับปัจจุบันก็จะเป็นรัชกาลที่10นะครับ มาดูอะไรที่ต่างกันบ้าง ก็คือ1ขนาด แน่นอนเหรียญบาทเหรียญ5บาทเหรียญ10บาท นะครับจะขนาดต่างกัน คุณครูขอแทรกครั้งหนึ่งนะครับ มี เหรียญ2บาทนะครับเหรียญ2บาทแต่ก่อน ที่ผลิตมาครั้งแรกนะครับ จะเป็นสีเงินนะครับทีนี้เหรียญ2บาทเนี่ยระหว่างเหรียญบาทกับเหรียญ5บาทเนี่ย มันจะกึ่งกลางกัน นะครับทำให้ คนสับสน นะครับก็เลยทำเป็นเหรียญ ทองเหลืองขึ้นมานะครับออกเป็น ทองเหลืองทองแดงขึ้นมานะครับเพื่อที่สังเกตได้ง่าย เอามาดูขนาดต่างกันตัวเลขที่แสดงจำนวนเงินก็ต่างกันแน่นอนนะครับ ก็คือต่างกันอยู่แล้ว นะครับ มาดู ดินสอปากกาไม้บรรทัดสมุดหนังสือ เปรียบเทียบอุปกรณ์ มีอะไรที่เหมือนกันบ้าง นะครับ คำตอบคือรูปร่างดินสอปากกานี้จะเป็นแท่ง ดินสอนี้นามเขาจะเรียกว่าเป็น แท่งนะครับปากกาจะเป็นด้าม นะครับรูปทรง ก็เหมือนกัน นะครับทรงสี่เหลี่ยม นะครับ ลักษณะการใช้งานก็ใช้เหมือนกันก็คือใช้ ในการเขียน นะครับ นะครับอันนี้ที่สิ่ง ที่เหมือนกัน นะครับเอามาดูตัวอย่างใบงาน มาดูตัวอย่างใบงานนะครับ ตัวอย่างใบงาน นะครับ มาดูเลย นะครับ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม หน้าส่วนต่างๆที่มีรูปสัตว์ ต่อไปนี้นะครับ ดูนะครับ วัว มีหูไหม มี นะครับ วัวมีเขาไหม มี มีขาไหม มี ตา มีหาง มีวัว นะครับมาดูม้า ม้ามีหูไหมครับ มี นะครับ เขา ม้ามีเขาไหม อันนี้ นี่ตัวอย่างนะครับนักเรียนก็ ลองไป ทำดู นะครับ มี ม้ามีเขาไหมไม่มีนะครับมีขามีตามี หาง ใช่ไหมครับอันนี้คือจะแยกก่อนนะครับพอหลังจากเราแยกแล้วเราก็มา ดูว่า อันไหน ที่เหมือนกัน นะครับ เอามาดูหูก่อน หูทั้ง3เนี่ย ตัวนี้มีหูไหม มีนะครับมีเขาไหม ม้าไม่มีเขา นะครับแกะมีเขาไหมแกะ นี่นะครับ แกะก็มีนะครับเล็ก มีขา มีตา มีหาง นะครับ อันนี้คือวิธีการแยกความเหมือนและความ แตกต่าง นะครับ มาดู นะครับ จากเมื่อกี้นะครับ คำตอบที่นักเรียนเลือกดูจากอะไรก็คือสังเกตส่วนต่างๆที่สัตว์แต่ละตัวมีเหมือนกันและเปรียบเทียบ กัน นะครับสิ่งไหนที่เหมือนกัน ก็คือสิ่งนั้นก็เป็นคำตอบที่เหมือนกันอันไหนที่ไม่มีเหมือนกันก็แสดงว่า ต่างกัน นะครับ สักครู่ครับ นะครับ มาดูสรุป นะครับคำชี้แจง เดี๋ยวโทษนะครับสรุป จากกิจกรรมที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะครับการเปรียบเทียบความเหมือนดูจากลักษณะ ที่มองเห็น และเปรียบเทียบว่า มีสิ่งใดที่ ซ้ำกัน ก็คือเหมือนกันนั่นเองต่างกันแล้วสรุป แล้วจึงสรุปสิ่งที่เหมือนกัน นะครับ เห็นไหมครับว่า มีสิ่งที่เหมือนกันและ ต่างกัน นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะ แยกได้แล้ว นะครับ เอามาดูใบงานเสริมนะครับเสริมจากกิจกรรมนี้นะครับจะเป็น ใบงาน นอกเหนือจากกิจกรรมนี้แล้วจะมีใบงานใบงานหนึ่งครูจะอธิบายเป็นการเขียน เขาเรียกว่าเป็นนักเขียนโปรแกรมน้อย นะครับ ครับมาดูใบงานของเรานะครับสำหรับนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ ใบงานเสริมใบนี้นะครับ ชื่อว่า ใบงานนักเขียนโปรแกรมน้อย นะครับ ใบงานทุกใบงานนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อให้คุณครูด้วยนะครับ อ้าว คุณครูจะมีช่องนะครับแล้วก็จะมีหมายเลขนะครับซึ่งแต่ละหมายเลขมันก็จะไม่เรียงกัน นะครับ มันก็จะไม่เรียงกัน นะครับจะมีหมายเลข1 ถึง 5 1 ถึง 8 เลยนะครับแต่ในที่นี้จะนะครับ1 ถึง 8 เขาบอกว่า รูปสี่เหลี่ยม ที่ เป็นเลข 1 ให้ระบายสี ดำ ครับอันไหนที่เป็นเลข 1 ก็ระบายสีดำอันไหนที่เป็นเลข 3 ให้ระบายสีส้ม นะครับ อันไหนที่เป็นเลข 2 ให้ระบายสี น้ำตาล นะครับเลข 3 ให้เป็นสีส้มเลข 4 ให้เป็นสี ฟ้านะครับ เลข 5 ให้เป็นสี เขียว ส่วนเลข 6 สีเติมสีชมพู หมายเลข 7 ให้เป็นสีเหลืองหมายเลข 8 ให้เป็นสี ม่วง นะครับหมายเลข 9 ให้เป็นสีน้ำเงิน นะครับนอกนั้น ไม่ต้องเติมหรือเป็นสีขาวหรือไม่ต้องเติม นะครับ แล้วเรามาดูซิว่า โปรแกรมที่ได้ที่นักเรียน ระบายลงไปมันจะเป็น รูปอะไร นะครับ นะครับอันนี้เป็นใบงานเสริม ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ สำหรับ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับคุณครูเกรียงก็มี ฝากไว้ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน วิดีโอหน้า นะครับ ครับสวัสดีครับ